สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว วินเทจ ดิกกี้ ยีนนะคะ วินเทจ ดิกกี้ ยีนนะคะจำนวนหนึ่งร้อยตัวค่ะ งานเดิมๆ ทรงเดิมๆนะคะ ดิกกี้ล้วนๆเลยนะคะ ดิกกี้ล้วนๆเลยนะใครรับกระสอบรีวิวส่งฟรีเลยพี่ นะคะใครรับรีวิวส่งฟรีเลยพี่ ไซส์จะมีตั้งแต่ประมาณ สามสิบ นะคะอ่ะงาน deadstock ป้ายห้อยเลยนะ โอ้โห สามสิบ นะคะ ใหญ่สุดก็น่าจะประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ประมาณนี้นะคะ ได้ทรงช่างเยอะนะพี่นะ งานทรงเดิมค่ะ ตัวนี้งานเดิมเอวเดิมนะคะ ไม่ใช่งานแก้ทรงแก้ไซส์นะ ตัวนี้เป็นงานเดิมๆนะพี่นะ ดิกกี้ล้วนๆจ้ะ ดิกกี้ล้วนๆนะคะ ได้อ่าทรงช่างได้คาโก้นะ เป็นงานยีนเดิมๆเลย อ๋อ รีวิวส่งฟรีนะพี่นะ
เดี๋ยวโอมลองตัดดู
สวยงามนะ ด้านโน้นอะ <laughs> อีกด้านหนึ่ง เออ นะ บางตัวระวังด้านหน้าเนาะ หน้าหน้าหลังๆสลับกันไปนะคะ แต่อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นว่า อ่ะ เป็นดิกกี้ทุกตัวนะคะ โอ้ย ไปหนัง บางตัวก็เป็นป้ายรุ่นเก่านะ ทรงช่างออกเยอะนะพี่ งานเดิมๆ สวยๆ หายากมากค่ะดิกกี้ตอนนี้ ใครมีอยู่ก็ ดีใจด้วย ตอนนี้เนี่ยราคาแพงยิ่งกว่าทองพี่ นานๆนะคะ ถึงจะมีเข้ามาแล้วพี่นะ เข้ามาแต่ละครั้งก็น้อยมากเลยพี่ ใครอยากดูคลิปเต็มนะคะ กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยจ้ะ นะคะ เป็นคลิปเต็มของกระสอบลูกนี้เลยนะคะ ที่เราตัดรีวิวกัน ดิกกี้ทุกตัวพี่ ไปหนัง โอเคนะคะ รับรีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะ รับรีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะ ใครอยากได้กระสอบรีวิวลูกนี้นะคะ แจ้งได้เลยค่ะ ส่วนใครอยากได้ลูกใหม่นะคะ รอบนี้มีเข้ามาแค่สองกระสอบเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ